สาวๆคะหนุ่มหล่อยืนรออยู่หน้าบ้านแล้วค่ะ
มาแล้ว
ให้ปูไปรับไหมคะวันนี้พูดเลย
พร้อมรับหรือยังคะดีมากดีมาก
เหรอคะ
นะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องของการรับประทานวิตามินนะคะแล้วก็หนุ่มหล่อท่านนี้ล่ะค่ะสามารถช่วยแล้วก็ให้คำแนะนำกับพวกเราได้เพราะว่านอกจากหล่อไม่พอนะคะท่านยังเป็นคุณหมออีกด้วยเชิญน้องบูมไปรับคุณหมอเลยคุณ
ค่ะ ค่ะ
สวยแล้ว
หมอหนุ่มค่ะคุณผู้ชมค่ะจากโรงพยาบาลหนุ่มจริงสิคะจากโรง
นี่ หนุ่มจริงหรือเปล่าไม่รู้
ชื่อหนุ่มเปล่า
พยาบาล Samitivej สุขุมวิท
อ๋อหมอหนุ่มอ๋อ
สวัสดีครับ
คุณหมอ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
คุณหมอคะเข้า
เชิญค่ะ
ะ
ครับผม
บ้านเราแล้วห้ามออกนะคะ
อ้าวตายละ กฎใหม่ ไม่ใช่หนุ่มธรรมดาเรียกว่าเด็กเลยดีกว่านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับนะคะคุณหมอหนุ่มจากโรงพยาบาล Samitivej สุขุมวิทเป็นยังไงคะหล่ออย่างที่พี่ดีน่าโปรโมทไว้ไหม
เฮ้ย ปู
พี่ปูมากไป
ปกติปูอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ
ขอโทษลืม
ขอโทษนะคะ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
ตอบคำถามไม่ต้องใช้คำพูดก็ได้นะในบางครั้งนะ
ฮะ
นะ
ไม่แต่หมอก็ไม่ปฏิเสธนะดูนางนะโอ้
ค่ะขอบคุณคุณหมอมากๆ
ย
ครับยินดีเลยครับ
เลย นะคะที่มาเยี่ยมรายการของเราวันนี้คุณหมออยากกลับบ้านหรือยังคะ
แกจะกลับหรือยังเนาะ กลัวเรา
ยังครับดูคืนเคงมากเลย
ไม่กลัวพวกเรานะไม่กลัวพวกเราค่ะคุณหมอเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการรับประทานวิตามินแล้วก็การ
ชอบของแปลก อ่ะ จ้า
รักษาสุขภาพรวมทั้งการชะลอวัยด้วยใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
เรียนถามคุณหมอดีกว่าคุณหมอค่ะวิตามินเนี่ยเดี๋ยวนี้คนนิยมรับทานกันมากๆเลยแต่จริงๆแล้วมันจำเป็นต้องรับประทานหรือเปล่าคะ
ถ้าพูดถึงปัจจุบันนะครับอาจจะต้องตอบว่าจำเป็นเพราะว่าไม่เหมือนในอดีตแล้วครับตื่นขึ้นมาตอนเช้าเราก็เร่งรีบมาทำงานโอกาสที่เราจะทานแบบอาหารคุณภาพครบ5หมู่น้อยมากนะครับ
อืม อื ม
ค่ะ
แล้วก็ยังมีคนบางกลุ่มที่อาจจะต้องการวิตามินด้วยยกตัวอย่างครับคนสูงอายุ
ค่ะ
อืม
คนสูงอายุเนี่ยจะขาดวิตามินเยอะมากครับเพราะว่า เรื่องของระบบการย่อย
ค่ะ
อืม
ไม่ดีเหมือนตอนวัยอ่อๆแล้วการดูดซึมก็ไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้นทานร้อยอาจจะไม่ได้ตามนั้นแล้ว
อื ม ค่ะ
อ๋อเหรอ
นะครับ
ค่ะ
อ่า
สองก็คือในกลุ่มของเด็กฮะณปัจจุบันเนี่ยมีเด็กที่เลือกทานอาหาร
ค่ะ
พ่อแม่นี่ก็แบบเล่นงิ้วกันเลยแบบ อยากจะให้ทานให้ผักทานอะไรบางคนก็ไม่ยอมทานนะครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ปัจจุบันในต่างประเทศก็จะมีวิตามินสำหรับเด็กด้วยครับเป็นแบบเจลลี่เป็นแบบหยดน้ำ
อืม ให้กินง่ายขึ้น
ใช่ครับแล้วก็ในหนุ่มสาวออฟฟิศด้วยครับหนุ่มสาวออฟฟิศเนี่ยโดยมากก็ไม่ค่อยโดนแดด
ค่ะ
ค่ะ
โอกาสที่จะขาดวิตามินดีณปัจจุบันพอไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลพบว่าหนุ่มสาวออฟฟิศเนี่ยครับขาดวิตามินดีเยอะมาก
อื
อืม
นะครับ
ม
แล้วก็ในผู้หญิงที่ทานยาคุมกำเนิด
ค่ะ
นะครับหรือว่าคนที่ทานยาอยู่เช่นยารักษาวัณโรค
ค่ะ
ยารักษาโรคสะเก็ดเงินหรือยากันชักครับพวกนี้ก็
อืม
อืม
ทำให้ขาดวิตามินบางชนิดเช่นวิตามิน B9 หรือโฟลิก
อ
ค่ะ
นะครับ
หืรือถ้าดื่มกาแฟเป็นประจำอันนี้
ม
ใช่ครับ
เกี่ยวไหมคะอาจารย์
คนที่ดื่มกาแฟเยอะนะครับมากกว่าประมาณ4แก้วหรือว่า4 cup ต่อวันนะครับก็จะมีโอกาสขาดแคลเซียมนะครับกลุ่มของแมกนีเซียมนะครับแล้วก็วิตามิน B ด้วยนะครับ
อืม
อืม
เพราะว่าตัวของ คาเฟอีนนะครับก็เหมือนกับออกฤทธิ์เป็นตัวที่เรียกว่าขับปัสสาวะนะครับก็ทำให้โอกาสขาดด้วยแล้วก็ในกลุ่มเด็กที่ทานน้ำอัดลมเยอะๆ
อืม เหรอคะ
ค่ะ
นะครับก็จะมีโอกาสขาดพวกแคลเซียม
อ๋อ
นะครับเพราะว่าในน้ำอัดลมเนี่ยมันจะมีกรดฟอสฟอริกเวลาทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะดึงแคลเซียมออกมาจากกระดูกด้วย
ค่ะ อืม
อ๋อนี่ไง นี่ยังเป็นรุ่นเด็กทานน้ำอัดลมอยู่เลยนะคะเออ
<laughs> ฟังจากคุณหมอแล้วคนปัจจุบันเดี๋ยวนี้แทบจะทุกคนจะต้องรับประทานวิตามินแต่สมมุติถ้าเกิดว่ามีคนได้ยินคุณหมอแล้วก็ตั้งคำถามขึ้นมาโอ๊ยคุณหมอคะดิฉันรับประทานอาหารครบตากแดดทุกวันออกกำลังกายครบถ้วนด้วยไม่ทานวิตามินได้ไหม
ค่ะ
มีครับก็มีแบบว่ามีเข้ามาคุยอย่างนี้เหมือนกันบอกว่า condition แบบดีทุกอย่างสุขภาพแข็งแรงดีหมอก็บอกว่าจริงๆไม่มีอะไรที่แบบ100%เต็มนะครับอย่างบอกว่าในประชากร100%เนี่ยจะมีสุขภาพดีจริงๆแบบ
ค่ะ
perfect เลยประมาณแค่ 10%
โอ
อืม
ที่เห้ลืออาจจะเป็นกลุ่มสีเทาๆเพราะฉะนั้นถ้า
ค่ะ
confirm เลยนะปัจจุบันนะครับหมอแนะนำดีกว่าว่า
อืม
ค่ะ
ก่อนจะทานอาหารเสริมนะครับอาจจะเข้ามาตรวจเช็คก่อน
อ่า
อืม
เพื่อที่ได้เลือกทานวิตามินอย่างถูกต้อง
ให้ถูกกับตัวเองอะไรอย่างเงี้
ค่ะ อ๋อ
ให้ถูกกับตัวเองไม่ต้องแบบว่า
ยนะ
ไปแล้วทานทีเยอะๆบางคนแบบขนมาเป็นหลายกระปุกเลยครับหรือว่า
อืม
ค่ะ
เป็นกำเลยแล้วทานเข้าไปเพราะฉะนั้นมันก็มีผลข้างเคียงด้วยถ้าเราทานเยอะเกินไป
เห็นบางคนกินนะแบบขึ้นมาขนาดนี้ไก่แบบเฮ้ยนี่ไม่ต้องกินข้าวแล้วอ่ะ
อืม
มีคนไข้
อิ่มเลยอ่ะเออ
ฉันว่าเธออิ่มตรงนี้แล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
มีครับบางคนกินเสร็จแล้วก็เหมือนมีกรดไหลย้อน
โอ
โอ้
้
แสบขึ้นมาเลยครับ
เยอะไป ค่ะ
น่า
เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะกินเยอะเกินไป
นี่นี่
อืม
นี่นี่วิตามิน
นี่ไงเอาช้อนตักรับประทานเข้าไปเลยแทนข้าวหนึ่งมื้ออย่างงี้
เนี่ยดูดิ
จริงๆอาหารเสริมอะครับไม่ได้มาแทนอาหารแบบทดแทนอาหาร
ค่ะ
ที่เราทานทุกวันนะครับเพราะ
ค่ะ
อืม
คือชื่อบอกแล้วว่าเสริมเพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ค่ะ
คืออาจจะต้องแค่เสริมเท่านั้น
ค่ะ
นะครับ
คือคุณหมอบอกว่าถ้าถามว่าควรจะรับประทานวิตามินไหมแนะนำให้รับประทานแต่ในปริมาณที่ถูกต้องแล้วก็ควรจะปรึกษาคุณหมอก่อน
อืม
ถูกต้องครับใช่
ใช่ไหมคะแล้วจะไปปรึกษาที่ไหนอะคะสมมุติถ้าเกิดตัดสินใจว่าเราอยากจะรู้แล้วว่าเราขาดวิตามินอะไร
ก็อาจจะมาหาหมอที่โรงพยาบาล Samitivej
ค่ะ
ก็ได้หรือว่าโรงพยาบาลอื่นๆนะครับที่มีการตรวจเรื่องของระดับวิตามินแล้วก็เกลือแร่ในร่างกาย
อืม
นะครับอย่างเช่น
อ๋อ
basic เลยอย่างวิตามินดีครับก็มีตรวจทุกโรงพยาบาลอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะครับก็
ว่าขาดไหม
ใช่กลุ่มคนที่ขาดวิตามินดีที่มีปัจจัยเสี่ยงก็คือไม่ค่อยโดนแดด
อื
ค่ะ
อืม
ม
อ้วนดำ
ว้าย
อ่า
เฮ้ยอ้วนดำ
อ้วนอ้วนอ้วนนี่คือ
นี่กำลังเป็นการ
ไม่
เป็นการอธิบายเรื่องวิชาการหรือว่ากำลังบอก
ยังไงคะคุณหมอคะ
วิชาการ ครับ
โอเค
อ้วนนี่ก็คือวิตามินดีมันก็จะไปผูเก็บไว้ที่ไขมัน
อ๋อเหรอ
นะครับโอกาสที่ออกมาใช้มันก็ได้ไม่
อ๋อ
น้อย
ค่อยได้นะครับ
อ่า
คนที่ผิวคล้ำที่มาตรวจที่โรงพยาบาลโดยคนอินเดียนะครับหรือว่ากลุ่มคนผิวคล้ำเนี่ย
อ่า
มันจะมีเมลานินที่ผิวครับก็จะบล็อก
ค่ะ
UVB
อ๋อ
ครับทำให้การสังเคราะห์วิตามินดีเนี่ย
น้อย
น้อยลงมีโอกาสเสียมากขึ้นครับ
ค่ะ เอ๊ะแล้วอย่างนี้พี่นีน่ามีสิทธิ์ขาดหรือเปล่าคะอาจารย์
โอ้ไม่น่าเชื่อ ขาดวิตามินดีใช่ไหมคะ
นะคะวิตามินดี
ไม่ต้องให้อาจารย์ตอบพี่ไก่ตอบแทนให้เลยพี่นีน่าไม่มีทางขาดค่ะ
ถูกบล็อก
ไม่มีทางขาด
ผิวผิว
ถึงเวลานะหมอขา
ครับ
ผิวมันบล็อกไว้ไง
นางว่ายน้ำนะคะทุกวันแต่นางว่ายตอนเที่ยงตรงแล้วนางไม่ได้ดูนาฬิกาดูแดดค่ะอ๋อแดดตรงศีรษะแล้ว
โอ้โห
เป็นอย่างนี้
เอาลงน้ำเลย
ปกติไม่ได้ดำขนาดนี้
เผื่อสีผิวเผื่อสีผิวบล็อกไว้
ไม่บล็อกไม่บล็อกอันนี้ยังโอเคอยู่
เออนะค่ะอ๋อก็คือเราต้องไปปรึกษาให้คุณหมอเนี่ยแนะนำให้
ดูเนาะ
แต่สมมุติว่าไม่มีเวลาค่ะไปปรึกษาเภสัชตามร้านขายยาเลยได้ไหมหรือเจ้าของร้านขายยา
อ่า
จริง
ง่ายมากครับจริงๆอย่างเภสัชณปัจจุบันเนี่ยก็มีการอบรมเรื่องของอาหารเสริมไปเยอะมากอยู่แล้วครับ
ค่ะ
basic เลยถ้าอยากจะซื้อทานเองโดยที่ไม่มีเวลามาหาแพทย์นะครับก็แนะนำวิตามินกลุ่มที่เรียกว่าละลายในน้ำก็คือวิตามินกลุ่มนี้ครับทานเข้าไปถ้าเกินปุ๊บมันก็จะขับออกทางปัสสาวะ
ค่ะ
ฉี่
ทันทีเลยในกลุ่มวิตามิน B ตั้งแต่ B1 ถึง B12 เลยนะครับซื้อทานได้เลย
ค่ะ
อืม
กลุ่มของวิตามิน C ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ปลอดภัยเหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นกลุ่มของ
BC
โอเมก้า 3 ก็คือกรดไขมันที่มีประโยชน์เช่นน้ำมันปลา Fish Oil หรือตอนนี้มาใหม่ก็คือ krill oil ครับ
คืออะไรเนาะ
ค่ะ
เป็นน้ำมันที่มาจากกุ้งฮะตัวเล็กๆนะครับมาจากทะเลขั้วโลกใต้
อ๋อ ค่ะ อื
นะครับ
โห
ม โอ้โห
แล้วคนแพ้กุ้งนี่ทานได้ไหมคะวิตามินไม่ได้ใช่ไหม
อาจจะทานไม่ได้อาจจะทานไม่ได้อาจจะทานไม่ได้ครับถ้าแพ้กุ้ง
อ๋องั้นบูมทานไม่
ไม่ว่ามันจะมาจาก
นะครับ
ได้ดิ
ขั้วโลกไหนมันก็คือแต่กุ้ง
มันคือกุ้ง
<laughs> แต่กุ้งเหมือน
สปีชีส์
อยู่ดี
กัน
กุ้งไง
อย่างนี้บูมก็ทานไม่ได้ดิโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ครับ
วิตามินอย่างนี้ต้องศึกษาแล้วก็ดูด้วยเนาะว่ามา
ต้องระวัง
นี่ไงถึงต้องหาหมอไงเอา
จากไหน
ใช่
อย่างนี้คำถามแกคือคุณหมอ ยังเป็นจบหมอแล้วใช่ไหมคะไม่ได้เป็นนักศึกษาแพทย์ใช่ไหมคะ
จบแล้ว <laughs> จบมา
เอาที่แน่ๆคือ
นี่คือคำถามของพี่ไก่เหรอคะ
ทำไมล่ะ
คำถามดูมีสาระไหมคะ
มันไม่ได้เกี่ยวเลยนะคะ
ดูหน้าสิ
ก็คุณหมอหน้าเด็กใช่ไหม
ไม่แบบนั่งคุยไปคนเพิ่งเปิดมาอาจจะไม่คิดว่านี่คือคุณหมอนึกว่านักศึกษาแพทย์หรือเปล่าจบหมอแล้วนะคะแล้วก็เป็นหมอแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยฟื้นฟูสุขภาพอยู่ Samitivej
ใช่ครับตอนนี้ก็
หันไปทีไรคุยไปนึกว่าคุยกับนักศึกษาแพทย์หรือน้อง
มีคนถามอายุบ่อยก็บอกต้องเลข3ขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้เหรอคะคุณหมอคะ
เลข 3ขึ้นแล้ว
ใช่ฮะ
ก็จริงไม่งั้นจะเป็นคุณหมอได้ไงนะตัวเองเออ
เอางี้ จริงเพราะว่าหมอเรียนตั้งแต่6 ปีโอ้โหใช่ไหมเอาอย่างนี้หมอขาการที่หมอหน้าเด็กนี่เป็นเพราะวิตามินช่วยไหมหมอกินไหม
อืม ค่ะ
วิตามินไม่ตอบโจทย์ครับการที่เราจะดูแบบเด็กลงได้หรือว่าดูแบบอ่อนเยาว์สุขภาพแข็งแรงจริงมาจากไลฟ์สไตล์
อ๋อ การคบแฟนที่เด็กกว่า
ส่วนหนึ่ง
อ๋อเหรอ
<laughs> อันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับจริงๆก็จะเป็นเรื่องของอาหารออกกำลังกายการนอนไม่เครียดนะครับมีการพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วก็อาหารเสริมเป็นตัวช่วยส่วนหนึ่ง
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
นี่ไงหน้าเด็กมาก 30 กว่าหมอบอกเคล็ดลับแล้วคำถามพี่ไก่ข้ามไปค่ะ
อืม เนาะ เออ
<laughs>
เดี๋ยวนี้คนรับประทานวิตามินเนี่ยเยอะมากแล้วตัวที่แบบฮิตฮิต
เออ
top top ที่นิยมมากๆมีอะไรคะอาจารย์
โอ้ฮิตเลยอะครับ ถ้าพูดถึงก็ต้องคอลลาเจนครับ
สี่
ค่ะ
เพราะว่าคอลลาเจนนี่ไปที่ไหนคนก็โอ้โหก็ฮิตทานกันหมดเลยแต่คอลลาเจนถ้าทางโภชนาการแล้วครับ
ทานเนาะ
จัดว่าไม่รู้จะพูดแรงไปหรือเปล่าก็คือเป็นไม่ได้เป็นโปรตีนแบบคุณภาพ
อืม
สูงเพราะว่ามีกรดอะมิโนแค่2ชนิดก็คือโพลีนกับไลซีน
ค่ะ
อืม
ถ้าเราทานคอลลาเจนเยอะเกินไปในโดสที่สูงครับโอกาสที่จะขาด กรดอะมิโนตัวอื่นได้เลย
อ๋
หรอ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือทานไปก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ว่าที่สำคัญเลยทางด้านผิวหนังครับการทานคอลลาเจนไม่ได้บอกว่าการทานแล้วจะทำให้ผิวขาว
อ ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ไม่จริงแน่นอนเพราะว่า
อืม
คอลลาเจนเนี่ยไม่ได้อยู่ใน process ในการลดการสร้างเม็ดสีนะครับแล้วก็งานวิจัยเนี่ยโดยมากจะอยู่ในสัตว์ทดลองในคนอาจจะมีละแต่ว่าไม่เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับที่จะเพียงพอสรุปไว้ว่าการทานคอลลาเจนแล้วทำให้คอลลาเจนใต้ผิวเรามันปึงปังขึ้นมามัน
เออใช่หลายคนบอกว่า
สร้างขึ้นมา
ฟูขึ้นมา
หรือบางคนทานคอลลาเจนแล้วทำให้ผิวเนียนนุ่มดูผิวเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
เพราะว่า process ของการสร้างคอลลาเจนนะฮะจริงๆมันต้องการสารอาหารหลายตัวมีทั้งวิตามินซีแมกนีเซียมนะครับแล้วก็มีเรื่องของพวกแร่ธาตุบางชนิดด้วย
อืม ซึ่งก็ต้องกินคู่ไปถ้าจะกินคอลลาเจนให้ได้ผลอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ
ถูกต้องครับเพราะกินคอลลาเจนอย่างเดียว
ฮะ
process ในการสร้างมันไม่สมบูรณ์
อ๋อ
ครับผม
นี่ไงแม้แต่คอลลาเจนก็ห้ามมั่วรับประทานเอง
เนาะ
ใช่ครับ
เนาะอืม
ต้องมีอะไรหลายๆอย่างรวมกันมันถึงจะมีปฏิกิริยาทำให้ร่างกายเราดีขึ้น
ค่ะ จ้ะ
ใช่ครับใช่
ฟังดูดีแต่เข้าใจยากมาก
อืม <laughs>
ฮะค่ะเอามีอะไรล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มีอะไรต่อไหม
เออก็
ไม่อยากรู้เรื่องหมอบ้างเหรอ
ไม่ใช่อ้าวแล้วอย่างนี้
พี่ไก่คะ
ฮะ
คือไม่เห็นไหมว่าวันนี้ปูนิ่งมันพิเศษเพราะปูกำลังเคลิ้มแล้วปูก็จ้องตาหมอ
นั่นสิคะ
ใช่
อย่างเดียว
ปูนิ่งปูนิ่งจนถึงคิวปูแล้วพี่ทำไมปูไม่พูดไม่อยากคุยกับหมอเหรอ
นั่นน่ะสิ
เอาเหรอ
ไม่อยากคุยกับคุณ
ใช่
คิวปูแล้วเหรอ
หมอเหรอ
ใช่สิ
ไม่ก็เห็นว่าเมื่อกี้ถามไปแล้วว่ารู้ได้ยังไงว่าต้องกินวิตามินเสริมตัวไหนต้องไปถามหมอ ใช่ไหมคะก็เลยข้ามไปแล้วก็นั่งหน้าดูหน้าหมอต่อ
เออ ใช่ค่ะ
อ๋อนั่นไงเพลินไป
อ่ะคนอื่นก็ถามต่อไปสิ
ไม่แล้วอย่างเงี้ยวิตามินมันมีเยอะมากเลยค่ะคุณหมอมีเยอะเยอะแยะมากมายอย่างบูมเงี้ยบางทีเวลาเราจะทานวิตามินเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเราจะทานกี่โมงมันคือเวลาที่ดีที่สุด
ค่ะ
อืม
อ๋อ
เออมีไหม
ถ้าสมมติคุณบูมจะทานแล้วแบบว่าให้ได้แบบประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
ค่ะ
วิตามินในต่างประเทศเนี่ยเขาก็แนะนำว่าเราไม่ควรทานทีเยอะๆในครั้งเดียวเพราะว่าการดูดซึมมันได้ไม่เยอะควรจะแบ่งอย่างน้อย2มื้ออาจจะเป็น
อืม
อืม
เช้าหรือว่าเย็นก็ได้แล้วก็การดูดซึมเนี่ยโดยมากวิตามินจะดูดซึมพร้อมกับอาหารเพราะฉะนั้นการทานพร้อมอาหารหรือหลังอาหารทันทีก็จะช่วยได้
อ๋อดี
อืม
อ๋อดี
นะครับ
กว่า
กว่าที่ทานก่อนนอน
อาจจะเป็นบางชนิดที่แบบอาจจะทานก่อนนอนกลุ่มตัวที่แบบว่าช่วยนอนบางทีเราอาจจะต้องทานก่อนนอนเพราะอาจจะทำให้เราง่วงนะครับ
อ๋
อืม
ฟังดูแล้วรายละเอียดเยอะเนาะ
อ
เนาะ
ใช่
แต่ละตัว
นั่นน่ะสิ
ครับ
ถ้าเราจะซื้อกินเองหมอบอกแล้วคือ B กับ C ใช่ไหมอันนั้นก็
อ่า
ค่ะ
คือกินพร้อมอาหารและหลังอาหารเลยแต่ถ้าเป็นตัวอื่นขอให้เจอคุณหมอดีกว่า
อืม
ก็ขอให้เจอครับอาจจะมีบางประเภทที่อาจจะซื้อทานได้เช่นโปรไบโอติกส์ โปรไบโอติก
แปลเลยค่ะหมอแปลค่ะแปล
โปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์
ไปบอกเขาก็มีขาย
เขาเรียกว่าเป็น friendly bacteria
นี
แล้ว
ก็คือเป็นแบค่ทีเรียที่เป็นเพื่อนกับเราครับก็โดยมากเจอในลำไส้เราอยู่แล้ว
ค่ะ
ลำไส้ใช่ไหมคะ
แต่ว่ามันจะลดปริมาณลงเวลาเราทานพวกยาปฏิชีวนะทานยาฆ่าเชื้อครับมันก็จะลดไปหมดเลย
ค่ะ
อ๋อตัวนี้นะ
นะครับ
อืม
คะจำเลยโปรไบโอติกที่เป็น
ไบโอติกครับ
อืม
ผงๆใช่ไหมคะเวลาไปซื้อ
ใช่ครับ จะช่วยเรื่องของอาการเรื่องของท้องผูก
ค่ะ
อ๋อนี่ไง
นะครับ
อ๋ออุ้ยจดโปรไบโอติก
เรื่องของผื่นแพ้ผิวหนังบางคนเป็นสิวเรื้อรังหรือว่า
อืม
หุย
เป็น
ค่ะ
หุยหุยเออเป็น
ภูมิแพ้ ที่ผิวหรือบางคนเป็นแบบภูมิแพ้จมูกนะครับภูมิคุ้มกันไม่ดี
อ๋อเอออันนี้เป็น
ครับโปรไบโอติกจะช่วยได้ค่อน
เออ เออ
โอเค
ข้างเยอะ
น่าสนใจ
เดี๋ยวพวกเราไปซื้อ
ก็คือแค่
เดี๋ยวไปซื้อเลยเลิกงานปุ๊บ
เลย
ไปร้านขายยาแล้วก็บอกว่าเอาโปรไบโอติกแค่นี้
ไปซื้อเลยค่ะหมอ
เภสัชรู้จักครับ
ได้เลย แค่นั้นเอง
ค่ะ
เภสัชรู้จัก
โอ
โอเคแล้วกิ้นยังไงคะกินยังไง
โปรไบโอติกจริงๆตอนนี้ก็มีพูดกันว่าจะก่อนอาหารหรือหลังอาหารดีครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีที่สุดแล้วเนี่ยโปรไบโอติกเนี่ยมันเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิตถ้าเราทานช่วงที่มีกรดในกระเพาะเยอะ
อ่า
อืม
โอกาสที่มันจะ
ถูกฆ่าเหรอ
ไปถึงใช่ครับก็อาจจะน้อยเราอาจจะต้องทานช่วงก่อนอาหารช่วงยังไม่มีกรดในกระเพาะ
อา อ๋
โอเ
นะครับ
อ
ค
หรือแนะนำก็คือหรือตื่นนอนตอนเช้ามาครับเป็นช่วงที่เราต้องขับถ่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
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 อาจจะดื่มน้ำอุ่นๆนะครับแล้วก็ทานโปรไบโอติก
อืม ตาม
คู่ไปครับผม
โอเค
ค่ะ
ค่ะ
หมอขาเท่าที่ไก่ดูเนี่ยวิตามินมันก็มีหลากหลายในการใส่แบบว่าเช่นใส่แคปซูลใส
ครับ
ใส่
ค่ะ
อืม
แคปซูลขุ่นหรือว่าอัดเป็นแป้งแบบนี้
อืม
เป็นเม็ด
เป็นเม็ด
เออใช่
หรือว่าเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราซื้อวิตามินมาเราจะเก็บวิตามินยังไงให้มันได้ประสิทธิภาพในการรับประทานคะ
อืม
จริงๆแล้ววิตามินนะครับถ้าดีที่สุดเลยแนะนำก็คือว่า ไม่ควรโดนแสง
อืม
แล้วก็เรื่องของอากาศนะครับเพราะพวกนี้ก็คือ
ค่ะ
ถ้าโดนแสงหรือโดนอากาศปุ๊บคุณภาพหรือวิตามินที่อยู่ในนั้นนะครับมันก็จะค่อนข้างสูญเสียคุณภาพไปได้เรื่อยๆเลย
ค่ะ
นะครับ
อืม
ทุกตัวเลยป่ะคะ
คำว่าอากาศนี่ไม่ใช่อากาศร้อนอากาศเย็นธรรมดาเนี่ยเอา
เป็นเพราะออกซิเจน
มาเทใส่อย่างเงี้ยคือโดนอากาศ
ใช่ครับดูง่ายสุดอย่างวิตามินซีพอเราเปิดมาทานบ่อยๆมันก็จะ
อา
ค่ะ
เปลี่ยนสีจากเหลืองอ่อนๆก็จะกลายเป็นสีเข้มเหลือง
จริง เข้ม
สีส้มสีส้ม
เข้มขึ้นเรื่อยๆใช่
ใช่ นี่วิตามินพี่ไก่ด้วยรีบเอาไปเก็บเลยนะเธอเอามาแบของฉันเนี่ย
อ๋อแล้วอย่าง
ฮะ
แล้วมัน
วิตามินอีอย่างเงี้ยค่ะถ้าโดนแดดได้ไหมคะใส่ถุงซิปล็อก
วิตามิน E นี่ก็ยังพอได้ครับ มันเป็น antioxidant ที่เหมือนกับมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระค่อน
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าให้จริงท้ายดีถ้าอยากจะให้มันคงคุณภาพนานก็
อืม
พยายามอย่าอยู่ในที่ร้อนมากนะครับ แล้วก็ไม่โดนแสงแล้วก็ไม่โดนอากาศดีกว่า
อ๋อ
แต่มันดูแล้วมันมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะมัน
ขึ้นอ๋ออย่างเงี้ยครับ
ขึ้นอยู่กับอะไรอะคะ
ใช่ครับก็ส่วนหนึ่งที่เขาทำมาเพื่อให้มันดูดซึมดีด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น น้ำมันปลานะครับณปัจจุบันมีฟอร์มเป็น
ค่ะ
softgel แบบนี้
อ่า
แล้วก็มีจะเป็นแบบว่าแคปซูลใสๆ
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
นี่เป็น softgel แบบนี้หรือ
อ่
ครับ
แคปซูล
า
ผม
ใสแบบนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นน้ำมัน4ชนิดคุณหมอคะพี่เกดซื้อเม็ดละ4 บาทนะเนี่ย
อ๋อครับผม
น้ำมัน4ชนิดอันนี้กินได้เลยไหม
จริงๆจริงๆครับปกติแล้วเนี่ยกลุ่มที่เป็นน้ำมันนะฮะจะดูดซึมดีเนี่ยณปัจจุบันเขาทำเป็นฟอร์มที่เรียกว่า LiCap
อืม
LICAP ก็คือเป็นฟอร์ม liquid
ค่ะอ๋อ
อ๋อ
กินเข้าไปปุ๊บมันก็
ดูดซึมได้เลย
ดูดซึมได้เลยครับไม่ต้องเสียเวลามาย่อยตัวที่เป็น softgel
อันนี้เป็นตัว softgel ตัวนี้เป็น
อ๋อ
จะเป็นตัว softgel
softgel แล้วถ้ายังเป็นอย่างนี้คะ
อย่างวิตามินซีนะครับปกติก็ทำผสมกับแป้งอัดเป็นเม็ดแข็งๆ
ค่ะ
แต่ปัจจุบันอย่างประเทศเบลเยียมเนี่ยเราก็ทำวิตามินซีที่ดูดซึมได้ดีกว่านั้น
ค่ะ
ทำเป็นแคปซูลใสคล้ายๆอย่างเงี้ยครับแต่ข้างในเนี่ยจะเป็นเม็ด
อืม อ๋อค่ะ
pellet เล็กๆนะครับเต็มไปหมดเลยเวลาทานเข้าไปมันก็ค่อยๆแบบ
อา
slow release ดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย
อ๋อโอ้โฮเขาเข้าใจคิด
ทำให้เราได้วิตามินซีเรื่อยๆตลอดทั้งวัน
อื
แสดงว่าการเก็บคุณภาพของอาหารเสริมหรือวิตามินเข้าไปในไอ้แพ็กเกจของเขาเนี่ยมันอยู่ที่การละลายแล้วก็ดึงไปใช้ประโยชน์ยังไงเกี่ยวกับการ
ม
ครับ
ป้องกันแบบแดดอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ด้วยครับถ้า
ต้นทุนเกี่ยวไหมอ่ะ
หลอดต้นทุนก็ส่วนหนึ่งครับเดี๋ยวนี้วิตามินทำกันเยอะมากเลยใช่ครับบางจริงๆแล้วเนี่ยถ้าในต่างประเทศถ้าเห็นตาม
หรอใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม
shelf นะครับเขาจะทำเป็นแบบกระปุกแบบทึบเลยนะครับเป็นสีน้ำตาลทึบเพื่อป้องกันใช่ครับแล้วปัจจุบันหรือว่าจะเป็นแบบเป็น
ไม่ให้โดนแดด
blister foil ที่แบบว่า
อืม
กันไว้เลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นฟลอยด์ห่อโอเค
อ๋อคือเยอะมากๆวิตามิน
พอฟังถึงเรื่องของวิตามินเนี่ยทำให้พี่น่านึกถึงเรื่องของแคลเซียมเดี๋ยวนี้นี่นิยมรับประทานกันมากแต่ว่า ผู้สูงอายุแถวบ้านฝากมาถามเนี่ยบอกว่า
ได้ครับ
ก่อนที่จะมากระดูกพรุนเหมือนย่ายายเนี่ยให้หลานๆรับประทานเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆเลยได้ไหมควรหรือเปล่า
ข้างบ้าน
ครับปกติแล้วเนี่ยแคลเซียมเนี่ยจะ ถ้า concern เยอะจะเป็นผู้หญิงครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราจะมีศัพท์คำหนึ่งที่เรียกว่า peak bone mass ก็คือว่าความแข็งแรงของกระดูกมากที่สุดนะครับ
อืม
ก็คืออยู่ที่ช่วง 30 ปีหลัง 30 ไปละมันก็จะเริ่ม down ลงเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นก็คือผู้หญิงนะครับถ้าเป็นผู้หญิงที่อายุ
อ๋อ
30 ปีขึ้นไปทานกาแฟเยอะนะครับมีโอกาสที่จะขาดอยู่แล้วก็อาจจะต้องเสริม
อืม
นะที่แคลเซียมในท้องตลาดเยอะมากครับอาจจะต้องเลือกครับคนที่ทานแคลเซียมบางทีครับมีปัญหาท้องผูกด้วย
อืม ค่ะ อ๋อเหรอ
นะครับเพราะฉะนั้นแคลเซียมบางฟอร์มเช่นแคลเซียมคาร์บอเนต
ค่ะ
อืม
ถ้าดูตามฉลากแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ยถ้าพูดง่ายๆบางทีฟอร์มเนี่ยมันคล้ายๆชอล์กที่เขียนกระดาน
อืม
ค่ะ
เวลาทานเข้าไปบางทีมันทำให้ท้องอืด
อ่า
นะฮะ
อืม
ย่อยลำบากดูด
ย่อยยาก
ค่ะ
ซึมไม่ดีแล้วก็ทานบางทีทานโดสสูงก็ท้องผูกด้วย
อ๋อ
อืม
แล้วปัจจุบันก็จะมีแคลเซียมฟอร์มอื่นที่ดูดซึมดีมากขึ้น
ค่ะ
ลดอาการพวกท้องผูกได้เช่นแคลเซียมซิเตรตแคลเซียมคีเลต
อ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ืม
ก็ทานได้แต่ก็ต้องปรึกษาคุณหมออีกนั่นแหละนะทาน
อ๋อ
คุณหมอ
เองไม่ได
ก็
ค่ะ
ค้รับ
พาไปร้านขายยาหน่อยค่ะ
อืม เออ
เลือกไม่ถูกว่าเนี่ยเยอะไปหมดเลย
เลือกไม่ถูกแล้ว
เราต้องให้หมอพาไปร้านขายยาด้วยเหรอ
ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ไม่อันนี้
แนะนำมาเลยได้ไหม
คุณหมอบอกแล้วว่าต้องทานยังไงแต่ว่ามันมีข้อห้ามไหมคะว่าวิตามินอะไรห้ามทานกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อด้วย
หรือวิตามินอะไรควรทานกับอะไรเช่นแคลเซียมเขาบอกจะทานให้ดีต้องคู่กับอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ โดยปกติเราต้องมีแบบคู่กันยกตัวอย่างง่ายๆอย่างแคลเซียมนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
การทานเดี่ยวๆเนี่ยประโยชน์น้อยอาจจะต้องทานคู่กับแมกนีเซียม
เนี่ย
วิตามินดีโบรอนเพื่อทำให้มีการ เก็บไปเท่าที่กระดูกได้ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
อืม
หรือสังกะสีทานกันเยอะเลยครับ zinc
จริง
สังกะสีถ้าเราทานเดี่ยวๆนานๆนะครับจะทำให้เกิด โอกาสอาการหนึ่งที่เรียกว่า hypocupremia ก็คือขาด copper คือขาดทองแดง
อ๋อเหรอ
อ๋อสนิมขึ้นไงสนิมขึ้นตัวเนี่ย
ขาดทองแด ง
ขาดทองแดงครับ
ทานแต่สังกะสีขาดทองแดง
เออเคยได้ยิน
สนิม
ตาย
นะ
ขาดทองแดงก็ทำให้บางทีมีอาการแบบฟกช้ำอะไรได้ง่ายด้วย
แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่าบางทีเวลาทานสังกะสีก็ต้องเลือก Product ที่มี copper หรือทองแดงคู่กันไปด้วย
ต้อง
ค่ะ
โอ้ยากจังเลยอ่ะ
คือเขาจะมีอยู่ในนั้นไหมคะ
ก็โดยมากถ้าเป็นแบบว่า มาตรฐานสูงครับโดยมากเขาจะทำมาคู่กันใช่
ทำคู่กันเนาะเพราะฉะนั้นให้อ่านนิดนึงที่
อ๋อ
ใช่ครับ
ฉลากโอเค
แล้วถ้า
แหม
บางคนทานวิตามินกับพวกน้ำอัดลมเลยอะค่ะ
ค่ะ
โอ
วาย
คือบางคนไม่กินน้ำ
้
เออเออเออได้ไหมเนาะ
ถามตัวเองคือกินน้ำอัดลมเยอะแล้วพอกินยากินอะไรทุกอย่างกินพร้อมน้ำอัดลม
ชอบดื่มน้ำอัดลม
ไม่ควรครับไม่
หมดเลยอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงปฏิกิริยามันจะเกิดอะไรขึ้นป่ะคะ
จริงๆพูดถึงการดูดซึมอาจจะไม่ค่อยดีละนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่หมอบอกไปนะเรามีกรดฟอสฟอริก
ค่ะ
อืม
เพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นก็จะมีการดึงพวกแคลเซียมดึงอะไรวิตามินออกมาด้วยโดยเฉพาะพวกกลุ่มของแคลเซียมนะครับถ้าทานน้ำอัดลมเยอะๆปกติแล้วเนี่ยจะให้ทานคู่กับน้ำเปล่ามากกว่า
ค่ะ อืม โอ
อุ้ยน้องปู
เปล่าธรรม้ดาเลย
น้องปูยังสวยอยู่ได้นี่มีบุญนะเนี่ยเท่าที่ดูแล้วนะโอ้โห
เหมือนเหมือนโดนด่าเลย
ไม่เพราะว่าปูนะกินยาดักไขมันก็กินยากับน้ำอัดลมอีก
เออ
อ๋อ
อะน่ากลัวมากเลยอะ
เออ
แต่ก็ยังสวยอยู่นะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมคุณหมอยังชมเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณหมอคะช่วยสรุปให้เราฟังสักนิดนึงว่ามีคนประเภทไหนบ้างเห็นคุณหมอบอกว่ามีคนบางประเภทไม่เหมาะที่จะรับประทานวิตามิน
ครับ
เออ
อืม
เออ
ใช่
เดี๋ยวจะ
จริงเนาะ
ไม่เหมาะเลยนะครับก็โดยมากถ้าให้หมอแนะนำก็คือจะเป็นกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัว
ได้ทราบไว้ ค่ะ
เช่น
ค่ะ
อันดับแรกก็คือโรคตับอักเสบครับมีไวรัสตับอักเสบบีเหลืออยู่ต้องระวังอย่างมากเลย
ค่ะ
คนที่เป็นโรคไตครับโรคไตก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับอย่างเช่นกลุ่มวิตามินซีถ้าไปทานวิตามินซี
ค่ะ
high dose อาจจะต้องระวังนิดนึง
โอ้ยไต
ค่ะ
นะครับ
ทำงานหนัก
เพราะฉะนั้นในกลุ่ม
เนาะ
ไต
ที่มีโรคอยู่ครับโดย
ไต
ค่ะ
เฉพาะตับกับไตก็ต้องระวังนะครับ
หาหัวจาน
มีโรคประจำตัวก็ต้องระวังดังนั้นเนี่ยฟังในภาพรวมแล้วนะก่อนที่เราจะรับประทานวิตามินควรจะรับประทานแหละแต่ว่าควรจะปรึกษาคุณหมอก่อน
ใช่ครับควร
ค่ะ
นะคะ
ปรึกษาก่อน
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานวิตามินที่ถูกต้องรวมทั้งเรื่องของการชะลอวัยทำให้ตัวเองดูเด็กสุขภาพแข็งแรงก็ไปติดตามได้นี่นะคะหนังสือเล่มนี้ภารกิจฟิตกับหมอนะคะหนังสือของคุณหมอหนุ่ม
ค่ะ
ก็
นั่นเองนะคะ
ครับก็ในเล่มนี้คือหมอไม่ได้เขียนเรื่องวิตามินอย่างเดียวครับหลักๆจะเป็นไลฟ์สไตล์ครับก็คือเรื่องอาหาร
ค่ะ อืม ค่ะ
ทานอะไรให้ทานอาหารชิ้นใดแล้วสมองดี
โอ้โห
ทานอาหารอะไรแล้วอยากบางคนผู้ชายอยากมีกล้ามให้กล้ามมีกล้าม
ค่ะ
เอาวันหลังต้องมาคุยเรื่อง
ขึ้นเยอะมาก
แน่
พวกนี้นะหมอนะ
นะครับ
ค่ะ
และใครซื้อหนังสือเล่มนี้วันนี้นะคะในนี้มีเบอร์โทรศัพท์หมอด้วย
ว่า
ไม่ใช่
ฮะไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ใช่
โอเคก็มีด้วย
ค่ะวันนี้เรามีร่มสวยๆจากรายการผู้หญิงผู้หญิงมอบให้คุณหมอ
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะร่มอยู่ไหนอารมณ์อยู่นี้นะคะขอบคุณ
โถลูกสาวหา
ขอบคุณ
มากค่
ร่มไม่เจอ
ครับขอบคุณมากครับ
ะ
ค่ะ
นี่กางออกมาแล้วจะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยแบบนี้
โอ้
ใช่ค่ะ
นี่เลยค่ะคุณหมอคะสวยไหมคะ
ค่ะ
สวยครับ
เราหรือล่มคะ
ค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะ
<laughs> ทั้งสองอย่าง
ค่ะ
นายแพทย์ไพศิษฐ์ตระกูลก้องสมุทรแพทย์เวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพโรงพยาบาล
ค่ะ
Samitivej สุขุมวิทขอบคุณคุณหมอหนุ่มค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับส
ขอบคุณค่ะ
แม้นามสกุลเพราะเพราะน่าใช้จริงๆเลยนะ
วัสดีครับ
โอเค
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเนาะ
เปลี่ยนแล้วโอเค หมอขาช่วงหน้ากลับมาไก่มีอันนี้ด้วย ค่ะการปรับของว่างหรืออาหารว่างเวลาประชุมเขาต้องมีใช่ไหมปรับของว่างเล็กน้อยทำให้หุ่นดีขึ้นเดี๋ยวให้หมออยู่ดูด้วยว่ามันใช่ไหมเดี๋ยวกลับ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวรอดูครับ
มาค่ะ
ค่ะ
โอ้ยรอไปส่งที่บ้านด้วยนะคะ
ขอบอกว่าสาวๆที่ถอดรองเท้าแบบไม่สนใจ เป็นคนที่รักอิสระ ชอบการผจญภัย และไม่ชอบเรื่องจุกจิก